ครับ <coughs> ก็สวัสดีนะครับ <coughs> ขอไปนะครับ ก็จะมาอีกหนึ่งจอมยุทธนะครับ อันนี้ก็คือจอมยุทธหลงนะครับ ป่าก๋อยครับ รุ่นเดียวกับไอ้เจ้ามาริโอนะครับ เป็นตัวน้องเพื่อนนะครับ ตอนเด็กๆก็จะเล็กกว่า ตัวอื่นเขานะครับ จะมีรุ่นนี้ก็จะมีหกตัวครับ ก็คืออีกสี่ตัวที่เหลือก็จะ อ่ายังไงดี ก็ เท้าไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเลือกคัดมาได้แค่สองตัวเนี่ยครับ อันนี้คือเจ้าหลงครับ ป่าก๋อยนะครับ พันทุบพันตีนะฮะพันกัดนะครับ อายุเท่ากันครับเจ็ดเดือน อ่าน้ำหนักก็จะประมาณใกล้ๆเคียงกันนะสองหกสองเจ็ด ยังไม่ได้ลงนวมลงแข้งอะไรกับใครเลยนะฮะไม่กล้าครับ ยัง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 เด็กอยู่ครับ กะว่าอีกประมาณสักเดือนสองเดือนครับล้างเนื้อล้างตัวดีแล้วก็ เดี๋ยวจะไปลองสัก ห้าสิบนาทีอะไรประมาณนี้ห้าถึงสิบนาทีนะครับ จะดูว่าเชิงจะเป็นเหมือนพ่อไหมอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็จะดูแต่ไก่สมบูรณ์ครับสวยครับไก่ หน่วยก้านดีมากครับ ตัวนี้เต็มครับจะจะโตไวเพราะตัวนี้ผมเอามาเลี้ยงก่อนตัว เจ้ามาริโอนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับจอมยุทธ์ Channel ครับ <coughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทุกตัวเลยนะครับ ขอบคุณครับ